ไม่พูดตีแม่พูดตี
อืม
นี่ บุกมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งกันพี่น้องนี่คือกั้งครับนี่คือปลาหมึกครับพี่น้องเดี๋ยวมาลองเลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งสูตรเด็ดที่นี่เป็นมันคือครับ โอ้ยกเข้าไปยกเข้าไปเอ้ยทำปืนเลยทีนั้น เอา เอายกซะเดียว ผ่าขึ้นเลยพี่น้องปั๊บนี่ ใส่แล้วใส่ถ้วยแล้วใส่ถ้วยแล้ว
ได้ไหม
เอาเลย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 เอาใส่ได้เลยทีนั้น จัดไปจัดไป
นี่ค่ะใส่พริก
สูตรเด็ดกับพี่น้องทีนี้
ใส่เอา
มาก็โตต้องไม่พลาดกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้ง ใครกันใครกัน นี่
แล้วก็ใส่กลาง
เออนี่กั้งครับพี่น้อง
ไม่ลอง
นี่ กั้งครับนี่กั้งครับ
ก้างไข่ก็เลย
น่า โอ้มีชิ้นด้วยครับพี่น้อง กรอบสุดเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกครับนี่ ธรรมดาพี่น้องไม่ธรรมดาลองเลยลองเลยลองเลย
ลองหนึ่งก้อนเลย
เฉียดก้อนเฉียดก้อน เดือดในหม้อครับพี่น้อง มาเลยปลาหมึกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวให้ความ
โอ้หมึกไข่พี่น้องได้ทีละไข่ทะลักเลยพี่น้อง
อืม
ไข่ทะลักทะลุออกมาเลย นี่ ยับมา
เยี่ยมมาเลย
อ่าราดน้ำเลยพี่น้องรับมาแล้วราดน้ำแล้ว เป็นที่เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อย
ไม่คือไม่คือเรื่อยๆ นั่งสุดๆ